ชีวิตแค่โดนทำลาย วันนี้ผมจะมา stream ก็ไม่ใช่ stream มาอัดคลิป นี่ก็คือคลิปแรกๆที่ทำในชีวิต ถ้าเกิดว่า ใครได้มาเห็นอะ แต่จริงๆผมไม่ได้เอาไปแชร์ที่ไหนนะ นี่คืออัดเล่นๆ ถ้าใครเห็นเนี่ย อยากจะบอกว่านี่คือคลิปแรก อันนี้ซีเรียสนะ ก็คือพูด พูดเนี้ยเข้าใจเลย ผมก็เป็นคนธรรมดาโคตรจะโง่เลย แต่วันนี้ผมจะมา ลองอัดคลิปเล่นเกมดู ขอ ขอเล่นเกมปามีด นะนะครับ วันนี้เอาสักร้อยพอชิวๆไป ชิวเฮียเลยเว้ย พอจบคลิป